รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนยุนเวลาตีห้าสามสิบทุกวันเสาร์นะครับเราจะมีรายการสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับทางทบห้านะครับวันนี้นะฮะคณะกรรมการสองท่านเดี๋ยวเราสืบถามท่านว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผมครับผมไทยในวัดนี่มีสร้างอะไรครับ
ก็ตอนนี้ก็มีที่เตรียมจะบูรณะก็คือ
ครับผม ต้อง
มีบูรณะโบสถ์ นะแล้วก็เป็นตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างต่อเติมอาคาร
ครับผม ครับผม
คือศาลา
อ๋อครับผมผม
ตอนนี้ทางวัดเราก
ครับผม
็ บูรณะก็คือ หนึ่งก็ทำอาสนะ ที่พระนั่งฉันข้าว
ครับ
แล้วก็เสาหน้าศาลาแปดต้นมันได้กร่อนก็เลยทุบทำไม
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละคณะกรรมการของทางวัดนะครับวัดหนองเฝ้านะครับเดี๋ยวให้คณะกรรมการพาไปกราบพระคุณเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างติดตามผมไปนะครับสกลเดชนะครับผมสวัสดีครับเดินไปเลย
ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระธิการมนตรีทิติโก เจ้าวาดวัดหนองเฝ้า ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ อาตมาภาพ จะมาฝากงานบุญ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ ถาวรวัตถุภายในวัด ให้กับญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่านได้ร่วมบุญ ซึ่ง ในขณะนี้ทางวัด กำลังบูรณะ ศาลา การประเรียน ซึ่งเป็นศาลาคู่แฝดของทางวัด ทางวัดยังขาดกระเบื้องในการปูพื้น พร้อมทั้ง ปูนซีเมนต์ อีกจำนวนมาก สำหรับการแกะพระ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปลูกไว้ ซึ่งก็จะแกะพระ เป็นพระพุทธรูป สมเด็จพระพุทธปฐม บรมมหาจักรพรรดินันทวัฒน์รัตน มหามงคล อุดมบุญบารมีศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการแกะสลักพระนี้ก็จะมีขึ้นในเร็วๆวันนี้ ทางวัดกำลังรวบรวมปัจจัยในการแกะสลัก พระอยู่ ญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน จะร่วมบุญ ก็สามารถร่วมบุญโดยการโอนปัจจัยเข้าบัญชี ธนาคารของ วัดหนองเฝ้าได้ ใน ท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพก็ขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบารมีของหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองเฝ้า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปรก ที่อยู่คู่ประจำวัด บารมีของอดีตพระบุรพาจารย์ของวัดหนองเฝ้า ทุกๆรูป อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูนันทวัฒนากร หรือว่าหลวงพ่อชื่นจิตตเสโน และบารมีของหลวงพ่อเพื่อน จงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจงทุกท่านทุกคนเทอญ